ชาวราศีพิจิกครับ กับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนหลังนะครับ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับตุลานะฮะ ดวงทุกสิ่งครบจบนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับมาดูจริงๆคนราศีพิจิกครับ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะฮะเงินนะครับมีโอกาสได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนหรือในที่ที่เราอยากไป มีดวงการได้ซื้อของถูกใจ มีดวงเจออะไรที่แปลกตาแปลกใจ มีดวงเรื่องของผู้ใหญ่เมตตา มีดวงการเจรจาสำเร็จ มีโอกาสได้ เรียกว่าเจอคนมากหน้าหลายตาเพิ่มเติมมากกว่าเดิมหรือว่ามีการถ้าค้าขายมีโอกาสขายดีมีกำไร มีดวงได้ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับโอ้ว่าไปนะแล้วคน สนับสนุนส่งเสริมด้วยนะครับโอ้ว่าไปนี่ ดวงมันเด่นนะว่าไหมอ่าเรื่องหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ มุมดาวครับเพื่อนๆนะฮะในระยะนี้ครับ ข้อดีคือเรื่องของ การงานนะครับช่วงนี้ประสิทธิภาพการทำงานถือว่าน่าพอใจแต่ว่า มันมักจะมี งานเร่งงานด่วนงานฉับพลันเกิดขึ้นนะฮะงานที่คาดไม่ถึงงานที่อยู่ก็โผล่เข้ามาก็มีนะฮะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของงานที่เร่งแล้วก็รีบนะครับแล้วก็ร้อนนะครับโอ้ว่าไปช่วงนี้รีบเร่งงานแล้วกันนะฮะถ้าถ้ามองนะ ถ้าให้คุยเออบทสรุปของงานมันคืออะไรนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ มันคือรีบทำงานให้ไวเป็นพิเศษ เตรียมโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะมีการเดินทางนะครับไปไหนมาไหน หรือทำอะไรก็ตามครับก็ถือว่าน่าพอใจครับดวงมันสำเร็จนะครับฉะนั้นเพื่อนถ้ามีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน หรือเร่งงานหรือผลงานนะครับเพื่อนๆครับผลงานน่าพอใจนะครับ โอ้ว่าไปช่วงนี้ ดวงดีหลายเรื่องไม่ใช่แค่งานเรื่องเงินด้วยนะ ใครที่ค้าขายนะฮะ มีเกณฑ์ทำกำไรพิเศษมีโอกาสได้หมุนเงินในสิ่งที่เราต้องการมีดวงได้ซื้อของถูกใจมีดวงได้ไปนะครับหรือใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทางนะครับแล้วไปในที่ที่เราอยากไปเป็นพิเศษนะครับนี่เจ้าดาวมันเด่น นะฮะ แล้วก็ ข้อสำคัญอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงครับช่วงนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับค่อนข้างจะ ประสิทธิภาพการทำงานเด่นหรือข่าวดีในสิ่งที่เขาทำนะฮะยกตัวอย่างสมมติลูกเราคะแนนเรียนดีหรือว่าถ้าทำงานได้โบนัสอ่าหรือว่ามีโอกาสได้ข่าวดีๆนะครับอืมนี่คือมันเรื่องชื่นใจนะฮะ แล้วที่สำคัญในระยะนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การงานและการเงินก็คือถ้าใครค้าขาย มันจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา พยายามเก็บลูกค้าหรือ ดึงลูกค้าไว้ให้นานที่สุดนะครับ ก็เลย แนะนำได้ว่างานเด่นแต่ว่ามักจะมีเรื่องร้อนๆมาให้เราได้ทำ มักจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะฮะ ของคนอื่นนะไม่ใช่ของเรานะของเราก็มีแหละ แต่ของเรารับมือได้เพราะเรารู้มือกันนะฮะว่าโอเคปัญหาส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะฮะ จะหมุนจะชอบจะใช้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ช่วงนี้ต้องเก็บเงิน ต้องเก็บเงินนะ มันมีไอเดียในการเก็บเพื่อที่จะใช้ นะครับใช้จ่ายอะไรพิเศษนะในช่วงอาจจะช่วงปลายเดือนหรือเดือนหน้านะฮะมันจะมีรายจ่ายพิเศษนะครับก็หมุนเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเราดูเรื่องเงินนะครับนี่อันเนี้ย ก็ดีตรงที่มีเงินพอจะเหลือเก็บบ้าง พอจะมีข่าวดีๆบ้าง แต่การใช้จ่ายข้อหนึ่งที่สำคัญที่เห็นนะฮะ เพื่อนๆจะเดินทางบ่อยนะครับหรือได้เดินทางไปในที่ ที่เราอยากไปนะครับได้เดินทางไป ในที่ที่เราอยากไปมานานนะครับ ช่วงนี้ ก็เลยมองว่าจังหวะดาวมันดีในเรื่องของการเดินทางดีในเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินดีในเรื่องของการเก็บเงินได้ดีในเรื่องของการค้าขายเด่นดีในเรื่องของการพูดคุยเรื่องเจรจาเรื่องเงินทองแล้ว ประสบผลสำเร็จนะครับ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองเพื่อนๆทำได้นะครับเผื่อจะโน้มน้าวใจคนเผื่อจะใครค้าขายใครเป็นเซลล์นะครับช่วงนี้คุยกับลูกค้าลูกค้าก็โอเคแล้วนะครับฉะนั้นถ้าใครที่ช่วงนี้มีโอกาสอะไรมาให้คว้าไว้ มีดวงเกี่ยวกับเงินฟุกๆนะฮะโอ้อันนี้ดีครับเพื่อนๆครับใครก็อยากได้ดีครับเงินฟุกๆมันมีโอกาสได้เงินที่คาดไม่ถึงเข้ามานะครับ มีรายรับถึงจะมากแค่ไหนนะครับรายจ่ายจะจะเข้ามาแล้วทำให้เหลือนะครับ รายรับเข้ามารายจ่ายเข้ามาแต่ไม่ถึงกับ รายรับที่เข้ามันก็เงินเหลือด้วยครับอ่า ก็ดีนะมาในรูปแบบนี้บ้างนะครับ เราก็มีเงินเซอร์ไพรส์นะครับ ก็เรียกโชคลาภก็ได้นะฮะหรือว่ามี เงินที่มาจากครอบครัวเงินที่มาจากคนช่วยเหลือเงินที่มาจาก เงินเขาเรียกนะอ่างานงานพิเศษนะครับนี่ โอ้ เจ๋วนะ นานๆมันจะมีเรื่องอะไรที่ชื่นใจหลายเรื่องบ้างนะครับ มีเรื่องนึงนะฮะเพื่อนจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะฮะ คือเรื่องเงินนะครับอยู่ๆก็ได้เงินพิเศษมา อยู่ๆก็ได้ของที่เออไม่คิดว่าจะได้ซื้อครับก็ได้ซื้อฮะของบางอย่างนะครับเพื่อนๆนึกภาพนะฮะว่าถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้ก็มีนะครับมันไม่ถึงวงรอบมันหรือว่ามันหาซื้อไม่ได้แต่ว่าวงรอบในช่วงจากนี้ไปนะฮะมุมดาวมีข่าวดีเรื่องเงินก็จะได้ซื้อของถูกใจได้ของที่จะได้มานานหรือซื้อของให้คนที่รักนะฮะ ก็การเงินก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ มุมดาวต่อมาครับ เรื่องของความรักเด่นนะฮะ เพื่อนๆครับช่วงนี้ มีเรื่องอะไรจะคุยปรึกษาเรื่องกับแฟนได้นะฮะ ดวงแฟนเสริมตัวเรานะครับเสริมนะ ช่วยในสิ่งที่เขาถนัดนะครับเออง่ายๆคือบางที เราก็อยากให้เขาช่วยบางเรื่องนะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะไม่ถนัดนะครับแล้วเราไปขอให้ช่วยเรื่องนั้นมันก็ช่วยไม่ได้ครับแต่จากนี้ไป ถ้าเพื่อนเห็นว่าเออเขาถนัดเรื่องอะไรหรือเขาพอจะช่วยบางเรื่องอะไรบางอย่างได้เขาทำให้เต็มที่นะฮะเราชื่นใจนะครับ แล้วก็ประการต่อไปครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่โสดนะครับช่วงนี้มีเสน่ห์คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมัน สานต่อความสัมพันธ์ได้ยาวมีโอกาสที่จะ สนิทใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะครับก็โอเคนะฮะ แล้วก็ประการต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้เตือนอย่างนะฮะมันจะมีเรื่องของ รายจ่ายฉับพลันนะครับรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนะฮะใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับระวังเรื่องเงินนะครับและประการสำคัญนะครับช่วงนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคว้าไว้เผื่อมีใครชักชวนชักจูง หรือแนะนำนะครับหรือว่าให้ช่วยเรื่องอะไรก็ตาม ดวงมันเด่นนะครับก็มีโอกาสที่จะทำและสำเร็จนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาครับ เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังมึนศีรษะวิงเวียนศีรษะครับแล้วก็ปวดหัวตัวร้อนนะครับไม่ค่อยสบายสบายตัวเป็นไข้ท่านที่อยู่วัยสวครับ โรคประจำตัวนะครับแล้วก็ความดันเบาหวานไมเกรน ใครที่มีโรคประจำตัวแบบนี้ต้อง safe safe ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เลขมงคลนะครับมีดังนี้หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้าครับ แล้วก็ของสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวนะครับมีสีแดงนะฮะมีสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสีส้มนะฮะสีที่เรื่องหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับ วันที่ดีครับมีวัน อังคารนะฮะวันเสาร์นะครับแล้วก็วัน วันพุธนะครับอ่าก็คืออังคารพุธแล้วก็เสาร์เพียงแต่ว่าวันที่ติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะอันนี้คือต้องระวังคือวันพฤหัสนะครับโอเคนะ แล้วก็ต่อมาครับ มุมดาวอย่างหนึ่งนะฮะที่เห็นและเด่นชัดนะครับ คือเรื่องของโชคฟลุกๆนะครับเพื่อนๆมีโอกาสมีโชคนะรอไปนะฮะมีโอกาสมีโชคฟลุก หรือเงินที่คาดไม่ถึงนะฮะหรือรายรับที่ ไม่คิดว่าจะได้นะฮะเออนี่เด่นนะครับฉะนั้นถ้าดูดีๆ ครึ่งเดือนหลังผมว่า มีเรื่องดีหลายหลายเรื่องนะฮะแต่ว่ามันมักจะมาจากเรื่องของ มาแบบไม่คาดคิดมาแบบไม่คาดฝัน หรืออยู่ๆปัญหา ที่มันคาราคาซังอยู่มันเบาบางจบลงไปนะฮะนี่คือจุดเด่นที่เห็นสังเกตได้นะฮะ มันไม่ค่อย มีอะไรเป็นตาม step ตามขั้นตอน กว่าจะได้มามันจะยากกว่าจะมีอะไรสักอย่างมันวุ่นวายก่อนนะฮะกว่าจะสำเร็จมันจะมีเรื่องวุ่นๆเยอะครับถ้าเพื่อนเจอ อุปสรรคต่างๆนะครับในช่วง ครึ่งเดือนนะฮะหรือว่าช่วงกลางเดือนนะให้รู้ว่าเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จบได้ด้วยดีนะฮะ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะฮะมีเรื่องให้ชื่นใจ มีเรื่องให้เราสบายใจหรือมีเรื่องให้เราสุขใจนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับและประการต่อมานะฮะ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลุ้นนะครับ การทำบุญครับมีโอกาสทำบุญเกี่ยวข้องกับคนชราเด็กนะครับแล้วก็ทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับ ทำบุญเกี่ยวข้องกับ ท่านที่มีความตั้งใจหรือประสงค์นะฮะอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับทำได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับจะดีมากๆนะฮะ และเรื่องของ บุปการีนะครับดวงช่วยเหลือนะมีเรื่องดีๆชื่นใจ นะครับสุดท้ายครับ มุมดาวมีความเฮงนะเรื่องที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ เรื่องปัญหาใหญ่ๆหรือปัญหาที่ราคาคาราคาซัง อยู่ๆก็เบาบางลงนะครับสังเกตมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะ แต่มักจะมีเรื่องวุ่นๆก่อนเสมอนะแล้วค่อยแก้ได้นะครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีความสุขมากครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ